สามตัวโผล่คอหวยแห่ขอโชคเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเห็นเลขชัดสามตัวเน้นๆสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะชาวบ้านแห่ขอโชคขอลาภกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ศาลเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ พบบริเวณด้านหน้าเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็เดินเข้าไปจะเป็นศาลเจ้านะคะ ซึ่งผู้คนที่มีความศรัทธาได้แวะเวียนมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องเงินนะคะเรื่องความรักแล้วก็บนบานสักการะ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จทุกครั้งนะคะ เมื่อสำเร็จดังใจก็จะเดินทางมาแก้บนนะคะ แต่ที่ฮิตฮอตเมื่อบนสำเร็จดังหวังนะคะชาวบ้านก็จะเดินทางมาแก้บนด้วยตัวเอง ทุกครั้งนะคะ และล่าสุดนะคะมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเดินทางมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะคะ ได้มาจุดธูปอธิษฐานเสียงทายนะคะ ได้เลขเด็ดสามตัวโผล่มาเลยนะคะ เลขที่โผล่ขึ้นมาก็คือแปดหกหกนะคะแปดหกหกนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันเป็นประจำนะคะ งวดนี้เลขที่โผล่มาคือแปดหกหกนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเขาว่าเป๊ะว่าปังขอได้ดังหวังนะคะต้องที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ